ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
พรานอินเป็นชายสูงวัยร่างสันทัด เส้นผมขาวโพลนแทบทั้งศีรษะ เขาอาศัยอยู่หมู่บ้านเล็กๆ ริมเชิงเขาภาคอีสาน ชาวบ้านต่างรู้จักเขาในฐานะพรานเฒ่าผู้มากประสบการณ์ ผ่านร้อนผ่านหนาวในป่าดงดิบมานับไม่ถ้วน คืนหนึ่งที่กองไฟลุกโชนกลางลานบ้าน หลานชายกับพวกเพื่อนบ้านรุ่นใหม่มานั่งล้อมวงขอฟังเรื่องเล่าจากปากพรานอิน เพราะเล่าลือกันว่า พรานผู้นี้เคยพบเจอเรื่องสยองขวัญจนต้องเลิกจับปืนเข้าป่า พรานอินมองไปในกองไฟ ดวงตาเหม่อลอย ราวกับภาพในอดีตย้อนกลับมา เขาสูดลมหายใจลึกก่อนเอ่ยเสียงหนักแน่น 50 กว่าปีมาแล้ว ตอนนั้นข้ายังหนุ่มแน่น ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดิน ข้าพกปืนแก๊ปกับดาบพร้า เดินเข้าป่าดงลึกทางเทือกเขาภูพานกับพรรคพวก3-4 คน ตั้งใจจะล่าสัตว์ใหญ่ เอาหนังมาขายกับเอาเนื้อมาทำเกลือกักตุนกิน ป่านั้นลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับ ผีป่าเจ้าป่าเจ้าที่สิงสถิตอยู่ แต่พวกหนุ่มนักล่าอย่างพรานอินกับเพื่อนๆไม่เคยเชื่อ พวกเขาหัวเราะเยาะคำเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่ การเดินทางวันแรกเต็มไปด้วยเสียงนกเงือก กู่ร้องของลิง และไอหมอกหนาทึบ ยามค่ำลงทุกคนก่อไฟผิง นั่งกินเนื้อย่าง กลิ่นควันฟืนลอยคลุ้ง แต่พอไฟใกล้ดับ ความเงียบงันกลับครอบคลุม มีเพียงเสียงจิ้งหรีด พรานอินยังจำได้แม่นว่า เขาฝันแปลกในคืนนั้น ฝันเห็นหญิงสาวผมยาว นุ่งผ้าซิ่นเก่าๆ เดินร้องไห้อยู่ริมลำธาร แล้วก็หายวับไปกับเงาไม้ รุ่งเช้าพวกเขาเดินลึกเข้าไปอีก เส้นทางเต็มไปด้วยต้นยางใหญ่ และไม้ไผ่รกชัด จนกระทั่งพบร่องรอยกวางใหญ่ พรานอินจึงนำทางไล่ตามอย่างกระชั้น ในที่สุดก็ล้มกวางได้หนึ่งตัว แต่ทันทีที่เสียงปืนดังสะท้อนก้อง ภูเขารอบด้านกลับเงียบงันประหลาด ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม เหมือนทุกสิ่งหยุดนิ่ง พวกพรานหันมามองหน้ากันด้วยความขนลุก ตกค่ำคืนที่สอง เหตุการณ์ประหลาดเริ่มชัดเจนมากขึ้น ระหว่างนั่งผิงไฟนั้น มีเสียงฝีเท้าแผ่วๆ เดินวนรอบแคมป์ทั้งที่ไม่เห็นตัวใคร เงาดำสูงโย่งเคลื่อนไหวผ่านสายตาอย่างรวดเร็ว ราวกับคนกำลังเดินสลับกับต้นไม้ เพื่อนพรานบางคนแกล้งทำใจกล้า ตะโกนท้าทายว่า ผีถ้ามีจริงก็ออกมาให้เห็น ไม่นานเสียงหัวเราะเบาๆ ดังมาจากความมืด หญิงสาว เสียงโหยหวน ร้องไห้ปนหัวเราะ สะท้อนก้องจนทุกคนขนหัวลุก พวกเขารีบโยนฟืนใส่กองไฟให้สว่าง แต่ไฟกลับลุกวาบเพียงชั่วครู่ แล้วมอดดับลง เหลือเพียงถ่านแดงเรืองแสงกลางความมืดมิด พรานอินเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ คืนนั้นเองที่ข้าเริ่มรู้ว่าพวกเราล่วงเกินสิ่งที่ไม่ควรล่วงเกิน ข้าฝันซ้ำอีกครั้ง เห็นหญิงสาวคนเดิม ยืนเปื้อนเลือด มองมาที่ข้าด้วยแววตาเศร้าสร้อย แต่แฝงความเคียดแค้น เมื่อพรานอินพูดมาถึงตรงนี้ หลานชายกับชาวบ้านรอบกองไฟต่างนั่งนิ่ง บรรยากาศยามค่ำในหมู่บ้านเงียบงัน เหลือเพียงเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกัน เสมือนว่าป่าดงดิบในอดีตกำลังจะเปิดเผยความลับบางอย่างที่พรานเฒ่ายังไม่ทันเล่าต่อ พรานอินหยุดเล่าอยู่ครู่หนึ่ง สูดควันบุหรี่จากมวนยาเส้นเก่าๆ ก่อนพ่นออกมาอย่างช้าๆ แววตาเขาเต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่อยากย้อนกลับไป แต่ก็ถูกแรงของกาลเวลาและความอยากรู้อยากเห็นของผู้ฟังบีบให้เล่าต่อ คืนที่สองในป่า มันเป็นคืนที่ทำให้ข้ารู้ว่าผีป่ามีจริง หลังเสียงหัวเราะประหลาดดับหายไป พวกพรานสี่คนแทบไม่ได้นอน ทุกคนจับปืนแน่นเฝ้ารอบกองไฟ กระทั่งเกือบเที่ยงคืน จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังมาจากลึกในพงไพร เสียงนั้นเจ็บปวดโหยหวน เหมือนคนถูกฆ่าอย่างทรมาน มันดังก้องไปทั่วหุบเขา ราวกับมาจากทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน เพื่อนพรานชื่อมิ่ง ใจกล้าหยิบตะเกียงเดินออกไปสำรวจ เขาตะโกนว่า รอเด้อข้าสิไปเบิงเองบ่มีหยังดอก แค่คนหลงป่า แต่ยังไม่ทันได้ก้าวพ้นแนวไฟ เสียงกรีดร้องกลับเงียบลง เหลือเพียงเสียงฝีเท้าวิ่งผ่านพงหญ้าแห้ง ดังกรอบแกรบกรอบแกรบ ล้อมรอบพวกเขาเหมือนฝูงสัตว์หลายตัว ทั้งที่ไม่มีเงาใดปรากฏ พรานอินเล่าต่อน้ำเสียงเข้มขรึม ข้านั่งกำปืนสั่นไปหมด ใจหนึ่งอยากวิ่งหนี แต่อีกใจก็บอกว่าหนีบ่ได้ เพราะเฮาอยู่กลางป่าดงบ่มีทางออก แล้วจู่ๆลมแรงพัดโหมเข้ามา กองไฟก็ดับพริบ เหลือความมืดมิดสนิท ทุกคนหอบหายใจแรงจนได้ยินเสียงหัวใจของกันและกัน เสี้ยววินาทีต่อมา แสงตะเกียงของมิงก็ร่วงลงพื้นแตกกระจาย เขากรีดร้องสุดเสียง ราวกับถูกบางสิ่งเข้ามากระชากร่าง พรานอินกับอีกสองคนรีบวิ่งเข้าไปหา แต่สิ่งที่เห็นคือร่างมิ่งถูกผลักล้มกลิ้งไปในดินโคลน เสื้อผ้าเปื้อนเลือดสดเป็นปื้นใหญ่ ทั้งที่รอบตัวไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหว มันเหมือนแผลจากกรงเล็บสัตว์ใหญ่ แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ บนดินมีรอยเท้าเล็กๆ คล้ายผู้หญิงเหยียบวนรอบร่างของมิ่งเต็มไปหมด พวกเขารีบพยุงมิ่งกลับมากองไฟที่เพิ่งก่อขึ้นใหม่ แต่ชายหนุ่มพูดเพ้อออกมาสลับเสียงสะอื้นว่า ผู้หญิง ผู้หญิงในผ้าซิ่น นางบอกว่าข้าบุกรุกบ้านของนาง คืนนั้นไม่มีใครหลับตาลงได้แม้แต่วินาทีเดียว ทุกคนเฝ้ามองความมืดด้วยหัวใจเต้นไม่เป็นซ้ำ กระทั่งรุ่งเช้า แสงแรกส่องผ่านยอดไม้นาทึบ เหมือนความหลอนทั้งคืนเป็นเพียงฝันร้าย แต่รอยแผลบนร่างมิ่งยืนยันว่ามันคือเรื่องจริง หลังเก็บสัมภาระ พวกเขาตัดสินใจถอยกลับ แต่เส้นทางกลับกลายเป็นเรื่องประหลาด เดินเท่าไหร่ก็วกกลับมาที่ลำธารสายเดิม เสียงน้ำไหลเย็นชื่นใจ แต่กลับทำให้รู้สึกสยองขวัญ เพราะบนหินก้อนใหญ่ริมธารมีผ้าซิ่นสีมนผ้าตากไว้ ทั้งที่เมื่อคืนพวกเขาไม่ได้เห็นอะไรตรงนี้มาก่อน เพื่อนพรานอีกคนชื่อทิดสมสบถเสียงสั่น นี่มันผีหลอกพวกเฮาแน่ๆอินเอ้ย มันบ่ให้เฮาออกไปจากป่านี่ พรานอินพยายามสงบใจ บอกให้ทุกคนรวมกลุ่มอย่าแตกแถว เขาเชื่อว่าถ้ายังรักษาสติไว้ได้ ก็อาจหาทางพ้นจากป่าได้ แต่ในใจลึกๆ เริ่มตระหนักแล้วว่า พวกเขาไม่ได้เข้ามาเพียงเพื่อล่าสัตว์ หากกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เหนือคำอธิบาย และสิ่งนั้นอาจจะมีชีวิต มีความแค้น และกำลังเฝ้าติดตามเขาอยู่ทุกฝีก้าว พรานอินหยุดเล่าตรงนี้ หันไปมองป่าทึบที่โอบล้อมหมู่บ้านราวกับยังไม่สิ้นฤทธิ์เขาพูดเบาๆว่า เรื่องสยองที่เกิดขึ้นจริงๆ มันเพิ่งจะเริ่มต้นในคืนนั้นเอง พรานอินนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเล่าต่อ แววตาของเขาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวขึ้น คล้ายคนที่กำลังกลับไปอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์นั้นจริงๆ หลังจากมิ่งเจ็บหนัก พวกข้าพยายามพากันกลับ แต่ยิ่งเดินยิ่งวน เหมือนป่าเล่นตลก สุดท้ายก็มาติดที่ลำธารเดิมซ้ำๆ ลำธารสายนี้น้ำใสเย็น แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนหนาวสถาน คือผ้าซิ่นเก่าๆสีหม่นที่พาดตากอยู่บนก้อนหินใหญ่ ผ้านั้นยังชุ่มน้ำเหมือนเพิ่งซักไม่กี่ชั่วโมง ทั้งที่ป่านี้ไม่มีผู้คนอาศัย ทันใดนั้นเอง เสียงหวีดหวิวคล้ายผู้หญิงร้องไห้ก็ดังขึ้น พวกพรานทั้งสามที่ยังเหลือกำปืนแน่น มองไปรอบๆด้วยหัวใจเต้นโครมคราม เสียงนั้นดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏร่างขึ้นตรงริมธาร ผมยาวสยายปิดหน้า นุ่งผ้าซิ่นเปียกแนบตัว ร่างซีดเผือดจนเห็นเส้นเลือด เขายืนอยู่ห่างไม่กี่วา น้ำหยดจากปลายผมเป็นสายหยดลงสู่ผืนน้ำ เงาสะท้อนในธารบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ นางบ่ใช่คน ทิดสมพึมพำเสียงสั่น หญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นดวงตาขาวโพลนไร้ตาดำ มองตรงมายังพวกเขา ทุกคนแข็งค้างเหมือนถูกตรึงด้วยสายตานั้น เสียงของนางดังลอดออกมา ทั้งที่ปากแทบไม่ขยับ พวกเจ้ามาเหยียบแดนข้า มาฆ่าชีวิตลูกหลานข้า พวกเจ้าต้องอยู่ที่นี่ สิ้นคำพูด น้ำในลำธารก็กระเพื่อมแรง เหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้นั้น ฟองอากาศผุดพรายขึ้นทีละจุด เสียงสะอื้นปนเสียงหัวเราะดังสะท้อนก้องไปทั่วหุบป่า พรานอินตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้า เสียงดังสนั่นหวั่นไหว หวังให้นางหายไป แต่กลับยิ่งเลวร้ายลง ร่างหญิงสาวแตกสลายกลายเป็นละอองควันลอยวนรอบๆ จากนั้นก็พุ่งเข้าหามิ่งที่นอนหอบอยู่บนพื้น ร่างเขาสั่นกระตุกเหมือนถูกบีบรัด มิ่งกรีดร้องสุดเสียง เอามันออกไป ข้าเจ็บ ข้าร้อน ร่างกายเขาเริ่มแดงเถือกเหมือนถูกไฟเผา ทั้งที่ไม่ได้มีเปลวไฟแม้แต่น้อย พรานอินกับทิดสมพยายามดึงตัวมิ่งออก แต่แรงมหาศาลที่มองไม่เห็น กลับผลักทั้งสองกระเด็นไปชนต้นไม้จนจุกท้อ เสียงหัวเราะหญิงสาวก้องกังวานอยู่ในหัว ราวกับไม่ได้มาจากภายนอก แต่ดังขึ้นตรงในจิตใจ เวลาผ่านไปนานเท่าใดไม่มีใครรู้ สุดท้ายร่างของมิ่งก็สงบลง นอนนิ่งเหมือนสิ้นลม หายใจแผ่วจนแทบไม่ขยับ ผิวหนังเย็นเฉียบเหมือนศพ พวกพรานอีกสองคนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่พยุงร่างเขาด้วยความสิ้นหวัง ตกค่ำคืนนั้น ฝนตกหนักฟ้าร้องสถานป่า กองไฟที่พยายามก่อก็ไม่ติด เสียงฝีเท้าลึกลับยังวนเวียนอยู่รอบแคมป์ตลอดเวลา บางครั้งมีเสียงเด็กหัวเราะแทรกมา ทั้งที่มองไม่เห็นเงาใคร พรานอินยอมรับกับชาวบ้านรอบกองไฟว่า ตอนนั้นเขาเริ่มกลัวตายจริงๆ ใจคิดเพียงว่าจะออกจากป่าได้อย่างไร แต่ยิ่งกลัวเสียงในหัวก็ยิ่งชัด เสียงผู้หญิงพร่ำบอกให้พวกเขาอยู่ต่อและชดใช้ รุ่งเช้าวันถัดมาเมื่อฝนหยุดตกฟ้าสางสว่างจางๆ พวกเขาพบสิ่งที่ทำให้ขวัญหนีหัวใจแทบหยุดเต้น บนก้อนหินริมลำธารที่เมื่อคืนยังมีผ้าซิ่นตากอยู่ บัดนี้กลับมีร่างกวางตัวเมียที่พวกเขายิงตายกองทับอยู่เต็มไปหมด ตาเบิกโพลงเลือดไหลนอง และข้างศีรษะของมันมีเศษผ้าซิ่นเปื้อนเลือดวางพาดไว้ พรานอินหยุดเล่าหันมามองหลานชายแล้วถอนหายใจยาว นั่นเป็นเช้าวันที่ข้ารู้ว่าเฮากำลังสู้กับวิญญาณที่มีความแค้นฝังแน่น และยังบอกคิดปล่อยพวกเฮาไปง่ายๆ พรานอินสูดลมหายใจลึก ยกมือสั่นๆปาดเหงื่อที่ซึมออกมาบนหน้าผาก แม้ผ่านมากว่าครึ่งศตวรรษ แต่ภาพในคืนนั้นก็ยังตามหลอกหลอน หลังเจอกวางตายกับผ้าซิ่นเปื้อนเลือด พวกข้าใจแตกกระเจิงแล้ว ไม่มีใครอยากอยู่ต่อแม้แต่นาทีเดียว ทุกคนตกลงกันว่าจะพามิ่งที่ยังหายใจรวยริน เดินหาทางออก ไม่ว่าทางไหนก็เอา ขอเพียงพ้นแดนต้องคำสาปนี่ให้ได้ ท้องฟ้าวันนั้นกลับมืดครึ้มอีกครั้ง ทั้งที่ยังเป็นสายสาย ลมแรงหอบกลิ่นเหม็นคาวคล้ายซากศพโชยไปทั่ว เสียงอีกาที่ไม่มีตัวร้องก้องเป็นลางร้าย พวกเขาเดินไปทางทิศตะวันตก หวังจะกลับสู่เส้นทางเก่าที่เคยเดินเข้า แต่ไม่ทันถึงครึ่งวัน กลับวกกลับมาที่ลำธารสายเดิมอีก มันเหมือนป่าถูกปิดตาย ทิดสมศพเสียงสั่น มือกำด้ามพร้าแน่นจนเส้นเลือดปูด ความสิ้นหวังเกาะกินหัวใจ แต่พรานอินพยายามฝืนบอกพรรคพวกให้ใจเย็น เขาตัดสินใจเลือกเดินเลียบเชิงเขาแทน หวังว่าถ้าเจอหน้าผาหรือร่องเขาอาจหาทางออกได้ ระหว่างทางพวกเขาพบต้นไม้ใหญ่ถูกฟันโค่นครึ่งลำ เหมือนร่องรอยการตัดไม้ แต่สิ่งที่ทำให้หนาวสะท้านคือ บนเนื้อไม้มีรอยสลักเป็นตัวอักษรเก่าๆ อ่านว่า ผู้ใดล่าสัตว์ในดงนี้ เลือดเจ้าจะไม่ข้ามพ้น ทุกคนถึงกับหน้าถอดสี มิ่งที่ศพไหล่พรานอินอยู่ถึงกับครางเสียงแผ่ว มันมาฆ่าข้าแน่ๆอินเอ้ย ตกบ่ายพวกเขามาถึงเนินเขาเตี้ยๆ และพบเพิงไม้เก่าตั้งอยู่กลางป่าทึบ หลังคามุงจากผุพัง ประหนึ่งถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี แต่แปลกที่ รอบๆเพิงไม่มีเศษใบไม้ร่วงเกลื่อน ราวกับมีใครคอยกวาดอยู่เสมอ เสียงลมเงียบกริบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น พวกเขาตัดสินใจพักในเพิงนั้น เพราะมิ่งแทบเดินไม่ไหว พอค่ำลง ฝนโปรยบางๆ เสียงหยดน้ำรั่วไหลตามซอกหลังคา ทุกคนนั่งรวมตัวเงียบๆ แต่แล้วเสียงกุกกักก็ดังขึ้นจากใต้ถุนเพิง คล้ายมีใครเดินลากโซ่ไปมา ทิดสมหันไปสบตาพรานอิน สีหน้าซีดเผือก บ่มีคนอยู่แท้ๆอิน แล้วเสียงนี่มันเป็นของไผ ไม่นานประตูไม้ผุๆของเพิงก็เปิดออกช้าๆ ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง ลมแรงพัดเข้ามาเป่ากองไฟในเพิงดับพรึบ ความมืดปกคลุมทันที และในเงามืดนั้น ทุกคนเห็นเงาผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่น ยืนอยู่มุมห้อง ผมยาวปิดหน้า ร่างก้มงอผิดรูป ดวงตาสีขาวโพลนมองลอดเส้นผมออกมา เสียงแหบพร่าเอ่ยช้าๆ ที่นี่บ้านของข้า พวกเจ้าไม่มีวันออกไปได้ มิ่งกรีดร้องดิ้นสุดแรงเหมือนถูกบีบคอด้วยมือที่มองไม่เห็น พรานอินวิ่งเข้าไปช่วย แต่กลับรู้สึกเหมือนชนกับกำแพงเย็นเฉียบที่ขวางกั้น เขาตะโกนลั่น ปล่อยเพื่อนข้า พวกเฮาบ่ได้ตั้งใจล่วงเกิน เสียงหัวเราะก้องสะท้อนรอบเพิง จนไม้ทั้งหลังสั่นสะเทือน ฝุ่นปลิวว่อนเหมือนเพิงจะถล่ม พริบตานั้นเงาผู้หญิงหายวับไป ทิ้งไว้เพียงเสียงสะอื้นเบาๆก้องอยู่ในหัวทุกคน รุ่งเช้าวันถัดมา พวกเขาตื่นขึ้นมาพร้อมความอ่อนล้า แต่สิ่งที่ทำให้แทบล้มทั้งยืนคือ มิ่งหายไป เหลือเพียงคราบเลือดจางๆบนพื้นเพิง พรานอินหยุดเล่า หันมามองชาวบ้านรอบกองไฟ ดวงตาขุ่นมัวสะท้อนเปลวไฟไหววูบ นั่นเป็นครั้งแรกที่พวกข้าเสียคนไปจริงๆ และยังเป็นสัญญาณเตือนว่าคนที่เหลือก็อาจไม่รอด
พรานอินเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะเอ่ยต่อด้วยเสียงแผ่วต่ำ ดวงตาคล้ายกำลังหวนกลับไปติดอยู่ในห้วงอดีตอันมืดมน หลังจากมิ่งหายไป เหลือข้าทิดสมและก็บุญมี พวกเฮาสามคนยังพอมีแรงเดิน แต่ใจแทบแตกสลาย บ่มีไผเอ่ยปากว่ามิ่งตายแล้ว ทุกคนแค่หวังว่ามันอาจยังมีลมหายใจที่อยู่ที่ไหนสักแห่ง แสงแดดวันนั้นกลับไม่เหมือนเดิม มันสลัวหม่นราวกับใกล้ค่ำทั้งที่ยังพึ่งสายๆ ยอดไม้โยกไหว ทั้งที่ไม่มีลม เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบล้อมรอบพวกเขาเหมือนมีบางสิ่งตามติดทุกอย่างก้าว เดินไปไม่กี่ชั่วโมง ก็ได้ยินเสียงคนร้องเรียก อิน สม มานี่เด้อ เสียงนั้นคุ้นเคยเหลือเกิน เสียงมิ่งที่หายไปเมื่อคืน บุญมีวิ่งนำเข้าไปในพงไม้ทันทีโดยไม่ฟังเสียงห้าม แต่สิ่งที่เจอกลับทำให้เลือดในกายแข็งตัว เบื้องหน้ามีร่างมิ่งยืนอยู่จริงๆ เสื้อผ้าเปื้อนโคลนและเลือด แต่ดวงตาเขากลับขาวโพลนเหมือนศพ มือแห้งเหี่ยวพายผอม ยื่นออกมา เสียงพร่าแหบเอ่ยว่า ไปนำข้าอยู่ทางนี้ ทิดสมร้องลั่น มันบ่ใช่มิ่งแล้ว ก่อนยิงปืนใส่ทันที กระสุนดังสนั่น แต่ร่างมิ่งกลับแตกกระจายเป็นฝุ่นดำลอยหายไปในอากาศ เสียงหัวเราะหิงผ้าสิ้น ดังสะท้อนทั่วป่าเหมือนเย้ยหยัน บุญมีนั่งทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพราก เพราะตนเกือบตกหลุมพรางพรานผี พรานอินรีบพยุงเพื่อนขึ้น ทั้งสามคนรู้แล้วว่าป่าแห่งนี้กำลังเล่นกลหลอกพวกเขา เพื่อทำให้เสียสติและฆ่าตายทีละคน คืนนั้นพวกเขาจุดไฟตรงโคนต้นยางใหญ่ แต่ความอุ่นของไฟกลับไม่ช่วยคลายหนาว ความเงียบสงัดแผ่คลุมไปทั่ว จนกระทั่ง พวกเขาได้ยินเสียงกล่อมลูกดังแว่วแววมาจากความมืด เสียงไพเราะแต่แฝงความเศร้า เด็กทารกร้องไห้ปนอยู่กับเสียงกล่อมนั้น ทิดสมหน้าซีดเผือด นั่นมันเสียงแม่คน แต่มาได้จังไดในป่าดงดิบ พรานอินกอดปืนแน่น ใจรู้ดีว่ามันไม่ใช่คน แต่ก็ไม่อาจห้ามหูไม่ให้ฟัง เสียงนั้นชัดขึ้นเรื่อยๆ จนทุกคนเห็นเงาผู้หญิงนั่งอุ้มเด็กอยู่ใกล้กองไฟ เด็กทารกร้องไห้เสียงดังลั่น แต่เมื่อมองดีๆ เด็กนั้นกลับไม่มีหน้า มีเพียงโพรงดำว่างเปล่า บุญมีกรีดร้องก่อนสติแตกวิ่งหนีเข้าป่า ท่ามกลางความมืด พรานอินกับทิดสมตะโกนเรียกแต่ไร้ประโยชน์ เสียงฝีเท้าของบุญมีกลายเป็นเสียงกรีดร้องสั้นๆ แล้วเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงสะอื้นของหิงผ้าสิ้นที่ยืนมองพวกเขาจากไกลๆ ทีละคน ทีละคน เสียงนางก้องสะท้อนเหมือนคำสาป คืนนั้นพรานอินกับทิดสมไม่ได้นอนแม้แต่นาทีเดียว รุ่งเช้ามาถึงอย่างเชื่องช้า และสิ่งที่พวกเขาพบคือคราบเลือดกองใหญ่ลากยาวเข้าไปในป่าลึก ไม่มีร่างบุญมีให้เห็นอีก พรานอินหันมามองผู้ฟังรอบกองไฟ สีหน้าขรึมราวกับยังได้ยินเสียงนั้นอยู่ เหลือข้ากับทิดสมเพียงสองคน แล้วข้าก็รู้แน่ว่า คืนต่อไปมันสิเอาชีวิตอีกคนแน่ พรานอินเงียบไปนาน ดวงตาจ้องกองไฟนิ่ง แสงเปลวสะท้อนใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งอดีต เขาสูดลมหายใจแรงก่อนเล่าต่อ เหลือข้ากับทิดสมสองคน ตอนนั้นใจข้าแทบแตกสลายแล้ว ข้าเริ่มฮู้แล้วว่าพวกเฮาบ่รอดทั้งคณะ เพียงแต่บ่ฮู้ว่าสิถึงคิวไผก่อน คืนนั้นพวกเขาก่อไฟตรงโคนไม้ใหญ่ ตั้งใจว่าจะผลัดกันนอน แต่ไฟกองนั้นกลับไม่ยอมติด ลมพัดดับตลอด จนต้องใช้ตะเกียงน้ำมันส่องแทน ความมืดรายรอบหนาทึบเหมือนกำแพง บรรยากาศกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ใกล้เที่ยงคืน เสียงกรีดร้องของผู้หญิงก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ต่างไปจากทุกครั้ง มันดังใกล้เสียจนเหมือนมาจากหลังหู ทิดสมตัวสั่น กำปืนแน่นจนข้อนิ้วขาว เขาตะโกนลั่น มึงสิเอาอีหยังก็ออกมาฆ่าข้าโลด อย่ามาหลอกอีกเลย ทันใดนั้น เงาผู้หญิงนุ่งผ้าซิ่นก็โผล่มาตรงหน้าเพียงสองก้าว ใบหน้าซีดเผือด ตาขาวโพลนเต็มเบ้า ริมฝีปากฉีกยิ้มกว้างเผยเขี้ยวยาวแหลม นางพุ่งเข้าหาทิดสมในพริบตา ร่างเขาถูกกระชากลอยขึ้นกลางอากาศ ก่อนจะถูกเหวี่ยงกระแทกกับต้นไม้เสียงดังสนั่น พรานอินพุ่งเข้าไปช่วย ยิงปืนใส่ร่างนางเต็มที่ แต่กลับทะลุออกไปเหมือนยิงใส่อากาศ เงาดำนั้นกลายเป็นควันโอบรัดทิดสมไว้ ร่างเขาดิ้นทุรนทุราย เลือดพุ่งออกจากปาก ทิดสมตะโกนด้วยเสียงสุดท้าย อิน หนีไป บอกคนบ้านว่าบ่ให้เข้าป่านี่อีกเด้อ ก่อนร่างจะหยุดนิ่งและหล่นลงเหมือนซากผ้า พรานอินใจสลาย แต่สัญชาตญาณบอกให้รีบหนี เขาวิ่งสุดแรงผ่านพงไม้หนาม ทั้งที่ไม่รู้ทางออก เสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ของหญิงผ้าซิ่นตามหลอนอยู่ทุกฝีก้าว ผืนป่าที่เหยียบย่ำเหมือนยืดหดเองได้ บางครั้งเหมือนมีมือโผล่มาจับข้อเท้า เขาล้มลุกคลุกคลานหลายครั้ง จนฟ้าเริ่มสาง แสงแรกลอดพ้นยอดไม้ เงาอาถรรพ์ทั้งหลายก็ค่อยๆจางหายไป เสียงนกป่ากลับมาขับขานอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างคืนสู่สภาพป่าธรรมดา พรานอินแทบไม่เชื่อสายตา เมื่อเบื้องหน้าเห็นทางดินเล็กๆ ที่คุ้นเคยนำออกไปยังชายป่า เขาก้าวออกมาพร้อมร่างเปลือเลือดและบาดแผลเต็มตัว หัวใจแตกสลายที่ต้องเสียเพื่อนทั้งสามคนไป พอถึงหมู่บ้านเขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้เฒ่าผู้แก่ฟัง ทุกคนส่ายหัวด้วยความเศร้า บอกว่าป่าดงนั้นเคยเป็นที่อยู่ของหญิงสาวคนหนึ่งกับลูกน้อย แต่ทั้งสองถูกพรานฆ่าตายเมื่อหลายสิบปีก่อน วิญญาณจึงสาปแช่งไม่ให้ใครได้ล่าสัตว์ในแดนแห่งนั้น พรานอินถอนหายใจลึกก่อนเอ่ยประโยคสุดท้ายกับหลานชายและชาวบ้านรอบกองไฟ ตั้งแต่นั้นมาข้าสาบานว่าจะบ่จับปืนเข้าป่าอีกเลย ดงป่าดิบมันบ่มีแค่สัตว์ใหญ่หรือของป่า มันยังมีเจ้าของที่มองบ่เห็น และเจ้าของนั้นบ่เคยยอมให้ไผรอดออกมาได้ง่ายเก๋า กองไฟลุกโชน แต่ผู้ฟังทุกคนกลับรู้สึกเย็นเยียบไปทั้งร่าง เงียบงันเหมือนวิญญาณหญิงผ้าซิ่นยังคงซ่อนอยู่ในความมืดของป่าที่โอบล้อมหมู่บ้าน